เครื่องมือณปัจจุบันในการดูดไขมัน มันจะมีการใช้พลังงานต่างๆครับเพื่อทำให้ไขมันแตกตัวได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของตัวอุลตราซาวด์บางเครื่องก็ใช้พลังงานความร้อน บางเครื่องใช้พลังงานของน้ำพ่นเข้าไปครับบางเครื่องใช้พลังงานกลครับคือการสั่นเพื่อให้ไขมันแตกตัวครับมีเครื่องมืออีกประเภทหนึ่งครับที่ไม่ได้ช่วยเรื่องของการดูดไขมันอย่างเดียวครับแต่ช่วยให้ผิวหนังเรากระชับมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันจึงมีเครื่องมือส่วนมากจะเป็นการใช้ อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency เข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ร่วมกับการดูดไขมันได้ด้วย นั่นคือทำให้ผิวหนังกระชับไปในการผ่าตัดครั้งเดียวกันด้วย ถ้าเราใช้เครื่องได้ดีผลลัพธ์ที่ได้ครับก็จะได้ไขมันที่ปริมาณมาก มีเลือดปนน้อย การบวมช้ำการพักฟื้นก็จะเร็วขึ้น การได้ไขมันมากหรือน้อยเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าเทคนิคถูกไหมครับ เพราะถ้าถึงเราได้ไขมันมาก แต่ว่าเราวิเคราะห์ผิดได้ไขมันออกมาผิดบริเวณสุดท้ายก็ผลลัพธ์ไม่ดี เราเลือกเครื่องที่ดี และใช้เทคนิคที่ดีร่วมกันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ